สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ลุงใหญ่พาลุย ไปเข้าสวน มารดผักกับจากดักกุ้งก็มารดผัก ปลูกก็ปลูกผักไว้หลายอย่าง มีถั่วฝักยาว คะน้าผักกาดเขียว กำลังงามเลยเนี่ย เก็บขายอยู่ได้แล้วเก็บขายเก็บกินอยู่ทุกวัน ดูครับงามไหมพี่น้องงามไหมผักลุงเนี่ย ผมว่ามันงามนะ ช่วยกันปลูกกับยายสองคน งามไหมนี่แตงไทยครับนี่แตงไทยแตงไทยใกล้ๆจะออกลูกแล้ว ถั่วฝักยาว นี่ถั่วฝักยาว แถวนี้ออกแล้ว ออกฝักยาวแล้วเนี่ย งาม ไม่ได้ใส่ สารเคมีนะ ใส่แต่ มูลวัว ปุ๋ยคอก ปลอดสารทุกอย่างครับ ผักบ้านลุงใหญ่พาลุย ลุงใหญ่พาลุยนี่ปลูกทุกอย่างสารพัดผัก แตงไทย ฟักทองแตงไทย นี่นี่ฟักทอง นี่ฟักทองกินทั้งยอดกินมีทั้งลูก เก็บยอดขายได้ มีลูกก็เก็บขายได้นี่เอาแตงไทย กำลังกำลังลงเนี่ยกำลังแตก แตงหน่อขึ้นมานี่แตงไทย แตงไทยคู่กับฟักทอง กำลังงามเลยครับเนี่ย กำลังงามเห็นไหมพี่น้อง ผมว่าถ้าขยันก็ไม่อดนะครับนะ ถ้าขยันปลูกขยันหาก็ไม่อดครับ ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละ ตอนอายุเยอะๆไม่รู้จะไปทำงานแข่งกับใครไม่มีแรงสู้ละ ก็ต้องปลูกผักหากินไปเรื่อยๆตามสภาพคนแก่ พี่น้องว่ามันมีความสุขไหมแต่ผมว่ามีความสุขดีนะ เย็นมาก็รดผักเช้ามาก็ปลูกผัก ถ้าไม่ได้ปลูกผักผมก็ไปดักกุ้ง ดักกุ้งก็ดักกุ้งในห้วยในหนองในคลองหมดละ กุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้ ได้เยอะก็เอาไปขาย ได้น้อยก็ทำเก็บไว้แช่น้ำปลาไว้ทำปลาร้าจ่อม ไว้กินไว้ มีเยอะก็ขาย อ๋อคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ